ครับสวัสดีกันนะครับนะช่องตะไบชาแนลเช่นเคยนะครับนะดูธรรมดานะครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่ที่ เครื่องกลึงนะครับก็เป็นการซ่อมบำรุงนะครับ อย่างตัวนี้นี่วันนี้ที่เราจะซ่อมก็คือตัวนี้ นี่ น็อตที่มันล็อกตัวมีดกลึงนะครับนะ ก็จะมีอยู่หลายขนาดนะครับอย่างเครื่องผมนี่จะเป็นM10 นะครับ M8 M10 M12 ก็มีนะครับเพราะว่ามันก็ใช้งานมานานแล้วนี่ บางตัวก็หักแล้ว นะครับนะวันนี้ผมก็เลยซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะครับ มาดูกันเลยว่าเปลี่ยนกันยังไงนะครับ น็อต จับมีดกลึงนะครับ วันก่อนมาสอนเด็กช่างกลนะครับนะ ไอ้นี้มันใช้ไม่ได้ป้อมมีดตัวนี้ใช้ไม่ได้นะครับ เขาก็ถอดออกทั้งชุดไปเปลี่ยนกับอีกเครื่องนึง โอ้ ผมเห็นแล้วผม <laughs> อดที่จะด่าไม่ได้เลยนะอ่ะถอดมาน็อต แล้วก็ยกออกมาครับ นะ ไอ้ครับคราบสกปรกเต็มเลย นี่ เดี๋ยวเราไป ตัดออกก่อนขันดอกย่านนะครับนี่ อ่ะนี่ครับผมซื้อมาแล้วนะครับนะ ใหม่เลย นะครับ ตัวนี้ก็มันเป็นเราซื้อมาเนี่ยก็มันก็เป็นเหล็กแข็งนะครับนะใช้งานได้ชัวร์กว่าที่จะทำเอง นะครับ หรือถ้าใครมีเหล็กหัวแดงทำก็ดีนะครับ แต่ถ้าเป็นเหล็กขาวๆเนี่ยไม่แนะนำเลย ใช้เลื่อยมือเลยกัน <laughs> นี่ ตัวนี้งอครับตัวนี้ โอ้งอหมดแล้วนี่ ตัวนี้ก็เป็น น็อตM10 นะครับ M10 นะ จริงๆผมว่าจะใช้หัวหกเหลี่ยมนะครับ ใช้ ไม่ใช้หัวแบบบล็อกแล้วนะครับเราจะใช้หัวหกเหลี่ยมแต่ มันก็ <laughs> ผิดมาตรฐานการศึกษา <laughs> เดี๋ยวเขาจะว่าเอา เลื่อนมือออกแล้วครับ เดี๋ยว ไม่ออกครับ โอ้เอาไม่ออกครับ ติดเลย เดี๋ยวตัดออกแล้วไปจ่อ ล้างครบทุกรูแล้วนะครับ นี่ ภาพน็อตที่ตัดออก บิดงอหมดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่ผมซื้อมานะครับ ยาว 60 มิลหรือเปล่าไม่แน่ใจลืมละ แต่ผมว่ามันยาวไปนี่ โอ้ใช่ครับยาวไป เพราะว่ามันต้องมีมีดกลึงนี่แล้ว มีดกลึงวางนี่นะฮะ ลืมเทียบกับน็อตเก่าดู เสร็จเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราไปใส่กันดู ที่ป้อมมีดนี่ มันจะมีสลักอีกตัวหนึ่งนี่มันจะเป็นสปริงนะครับนะตัวนี้จะมีประโยชน์นะครับเนาะถ้าเป็นเครื่องที่มันมี จอ linear scale นะครับอันนี้เรียกว่า stopper มีดนะครับนี่ มันจะเข้ากับล็อกนี้พอดีเวลาเราหมุนไปไปดังแก๊ก แก๊กแก๊กแก๊กบางทีเราอาจจะใส่สีมีดเลยนะครับเราจะใช้ตัวนี้ในการคุมมีดนะครับมันจะดังแก๊กเข้าล็อกเข้าล็อกของมันพอดีนะครับ บางคนอาจจะไม่รู้นะครับนี่ มันจะดังแก๊ก นี่ได้ยินไหมครับฟังดีครับ นี่นะครับ นี่ ตัวนี้ใส่แหวนไปนะครับ แล้วก็ ใส่ โอเคนะครับเสร็จเรียบร้อยหนึ่งตัว นะครับเหลืออีก1 2 3อีก3เครื่องนะครับ นี่นะครับเปลี่ยน นัดจับหรือว่าน็อต ล็อกมีดกลึงนะครับนะวันนี้นะครับก็เป็นสาระประโยชน์ดีๆของช่องตะไบ Channel นะครับในการซ่อมบำรุงเครื่องจักรกลนะครับยิ่งเครื่องกลึงด้วยนะครับถ้ามันชำรุดมากก็ต้องเปลี่ยนนะครับนะถ้าไปซื้อน็อตตัวนี้ก็ซื้อแบบขันประแจหัวหกเหลี่ยมก็ได้นะครับนะ ถามว่าผมถนัดตัวไหนถนัดในหัวหกเหลี่ยมเลยตัวนี้ผมไม่ค่อยถนัดหรอกนะครับไม่ค่อยชิน โอเคนะครับคลิปนี้นะครับขออนุญาตเปลี่ยน1 2 3อีก3เครื่องนะครับ นี่ ปัญหาใหญ่แล้ว นะครับโอเคครับไปเจอกันคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้วันนี้ก็เรื่องของการซ่อมบำรุงเครื่องกลึงนะครับพร้อมมีนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้นี่สวัสดีครับผม